โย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 ผม TOR Torpedo นะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะไปฟอร์จูนเดี๋ยวจะไปรับเพื่อนก่อน คือวันนี้จะไปซื้ออุปกรณ์กล้องนิดหน่อย ว่างๆก็เลยแบบทำ vlog ให้เพื่อนๆมาดูกัน จะดูปะวะ นั่นแหละ เดี๋ยวไปเจอกันที่ฟอร์จูนเลยปะเอาล่ะ ตอนนี้เรามาถึงแถวบ้านโต้แล้ว ตากล้องเรานั่นแหละทำไมมึงมาเร็วจัง อันตรายครับ ไม่อยากถ่ายตอนที่ขับรถอยู่ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วกำลังทิ้งขยะอยู่เลย เปิดรถก่อน นี่ไง นี่ก็คือตากล้องของเรานะครับ เขาเขินหน่อยนิดนึง ทักทายเพื่อนหน่อยเร็ว โอ้ทักทายกันอย่างนี้เลย สดใสจริงๆ อากาศตอนนี้เนี่ย ไฟเขียว5 วิ เขียวทำเพื่อ คือตอนเนี้ย แม่งหาที่จอดไม่ได้เลย นี่กูวนมาแบบ 2-3 รอบแล้วนะเนี่ย เราต้องหาต่อไปครับ จนกว่าจะเจอ
เติม VVIP ดิ เติม VIP ก็จอดได้แล้ว
อ๋อ เฮ้ย นี่ไง
ยิ้มยิ้มเยาะเย้ยด้วยยิ้มเยาะเย้ยดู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 ยิ้มเยาะเย้ยยิ้มเยาะเย้ยแล้วยิ้มยิ้มเยาะเย้ย
นี่ก็ถึงแล้ว เซ็นทรัลพลาซ่า แต่เราไม่ได้มาเซ็นทรัลพลาซ่านะ เรามานี่ ฟอร์จูน เดี๋ยวไปหาข้าวกินกัน
หิวแล้วหิวแล้วหิวแล้วหิวชะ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 
หิว นี่เว้ยพิซซ่า นี่โว้ ฮ่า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 
ถ่ายทำเคี้ยอะไรเนี่ย
ฮะลงอินสตาแกรมไง ตามกันยังอินสตาแกรมอ่ะ
ดัง
ตอร์ปิโด702อ่ะ ไปตามกันด้วยนะ เนี่ย ตอนนี้เราได้อุปกรณ์แล้วเว้ย นี่เว้ย นี่เหล็กนี้ เป็นที่ใส่ไฟอ่ะ ง่ายๆ ขาปลาหมึก
โง่ด้วยนะ
โง่ๆด้วย ก็ไม่มีอะไรละ อัปเดตแค่นี้แหละ กำลังจะเดินไปซื้อไฟกันที่ เซ็นทรัลได้ขาตั้งไฟมาแต่แม่งยังไม่มีไฟเลย จะไปซื้อไฟต่อ ฟันเหลืองเลยกู แสงเหลืองหรือฟันกูเหลืองวะเนี่ย คือออกมาหน้าห้างอะ แม่งติดเลยดู ยังไม่ได้ทำฟันเลย ฟันมันยืด ฟันเหมือนม้าปะ ก็จบไปแล้วสำหรับวันนี้นะครับ นี่ ได้ไฟมาแล้ว เอ้ย ฝากพวกเองช่วยถามอะไรหน่อยก็ได้อะอยากทำ Q&A อ่ะ ก็ถามว่าพี่จบมาจากไหนทำอะไร พ่อชื่ออะไร อันนั้นไม่ต้องถามก็ได้นะ เดี๋ยวเราอาจจะทำ vlog อย่างนี้เรื่อยๆ ถ้ามันแบบมีการตอบรับดีนะ อย่าลืมกดติดตามและ Subscribe กันด้วยนะครับ ไปละ บาย ทำไงถึงแบบ หล่อแบบณเดชน์วะเนี่ย